พี่น้อย
ฮะ
To you.
เอาตกใจหมดนะ
Happy birthday, happy
ตกใจหมด เออ
พี่นุเจ็ดขวบแล้ว
birthday, happy birthday to
ป้าถูกหัว เอ้ย
เจ็ดขวบแล้ว
you.
แปดขวบ
Happy
เจ็ดขวบ
แปดขวบ
birthday to you.
แปดยังไง
เอา
เจ็ดขวบ
วางเฟรนช์ฟรายก่อนดิ
Happy birthday to you.
วางไฟไฟบ่
อะ
วางก่อน
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ไหนเอาเฟรนช์ฟรายมา อธิษฐานด้วย
อธิษฐานเอา
เอาอธิษฐานบ่
อธิษฐานนะอธิษฐาน
ฐานเอาอธิษฐาน
ยกมือไหว้อธิษฐานบ่
อืมพี่น้อย
เหมียวไม่ชอบเค้ก
อ่า
ไม่ชอบเค้ก
เป่าไหมคนนี้นี่
ไม่
เป่าไหมเอาให้เป่าหน่อย
เอา
เอา
อืม
Happy birthday to you.
เฮ้ เป่าวะไหนให้น้องเป่าก่อน
ให้น้องเป่าให้น้องเป่า
ให้พี่หนูเป่าเองหนู
เอาตัวเองเป่าสิเอา
เอาเอาเป่าเออเป่าเป่าเออ
นะ
เอาเป่าให้น้องเป่าก่อน
ครับก่อนทุกครับก่อน
เป่าเป่าเอาเป่าเร็ว
หนูไม่เป่า
เร็ว